มื้อนี้ มาเล่นน้ำ อาบเหมือนเดิมครับ เพิ่มเติม คือบ่เฮ็ดเวียก ครับ เลยซื้อปลามาหนึ่งครับ กับผัก
ว่าหาอยู่หนอง
หืม
หาอยู่หนอง
บ่แล้วน้องเขาเจ้าเนี่ย
โอ้ยเห็นแล้วบาดนี้
ครับผม พอดีได้ป่นปลาโอ้ป่นปลากับปู แม่เฮ็ดครับที่บ้านพอดีมานำเลยครับ
เจ้า
เลยว่าสิตำแจ่วเลยบ่ได้ตำครับ
บ่ได้ ตำ
ตำอยู่บ่ บ่ต้องตำดอก
ตำทุกคน
ครับ กับแม่ มีห่อหมกฮวกครับโอ้แม่นครับ ส้มครับ เฮ็ดส้มไว้เมื่อคืน
สมอิหยัง
ส้มวัว หืม อืม ยังเหมือนเดิมครับ เข้มโอ้ยโมเมนครับ กลมกล่อมครับ เลยเอามาฝากน้องอามเธอปีมือ มาครับปรุงเลยครับอันนี้ ปรุงมันโหลด บ่ปรุงมัน ตัวไฟมันสิเน่า เขาเอิ้นมอคโครีบ่ นี่ไหม แม่นบ่ อิหยังกระซังครับ ครับผม
คนเล่ ยา
อืม อืมป่าป่าป่าเขาเป็นจั่งซี้
ต้องออกเสียงเป็นเลย
มอคโครี
เออ
แบบง่ายๆครับมื้อนี้ บ่ยากครับบ่ยุ่งยากปานใดเมนูเร่งรีบ รีบปานใดดอก เฮ็ดสองมื้อแล้วทันได้กินอยู่
ไม่อ่านข้าวเนาะ ข้าวเบียกยังหลายอยู่
อืม ครับ ครับสวัสดี วันนี้เมนูง่ายๆครับย่อยง่ายๆครับกินผักกินหญ้า ครับ กินปลาครับ ย่อยง่ายครับ
โอ้ยไปไปต่อแล้ว
อืมกินง่ายถ่ายสะดวก
กินแต่ผักเดียว
ซ้ำในชีวิตมันก็ดีแล้ว พอดีมี ห่อหมกส้มครับ สมงัวครับ ซื้อเนื้อมาให้แม่เฮ็ด สู่กินเพิ่นว่า
เอาเนื้อมา
ให้เพิ่น ห่อให้นะห่อส้ม
เนื้อเยอะเลย
ขาดบ่ได้มื้อนี้ครับของหวานครับมื้อนี้ นี่ครับเอามาจากบ้านครับ ป่นปูครับ ยอด จังสี่จังสี่ หอยมาไหมกินข้าวไหม
เอาเบิร์น
เอาเด้นี่เรียบร้อยครับ
แจกมาม่าสามห่อเนาะเจ้า
บ่ แบ่งไว้ให้ยางครับ แบ่งไว้เนาะนี่เนาะ
ยังว่าอยากกินเนื้ออยากกินเนื้อปลาเลย
เนื้อเน้นๆ อืม เสียบไปดีป่ะ
เอาเลยวะ
ฮะ น้อย ยิ้มครับ
ก็ยังมีแห้งแดง
จังว่า
หาต้น
มาเด้อกินข้าวครับไอ้ พูดลำทำเพลงครับบ่ท่าไปครับ
เกิดกันว่าเขา
อืม เบิ่งเนาะ ที่มึงกันนะ
โอ้มอมแมมดีเลยครับ
อืม
สู้บ่ได้
มื้อนี้บ่ได้ถ่ายการ เฮ็ดไหนครับมื้อ
โอ้ย หิวเลยว่ะ
ครับ ผมง่วงครับ แน่ครับผม เนาะอืม คือจะเลย
เอาเลยแบบต่อติดมือ
เนี่ย เข้ากันครับ
ก็จัดมาม่าเลยบ่รู้ว่าจะมาอยู่
อืมมันมากเลยมาบวกความ ไม่อยากนัดเรื่องวันเนาะ
มาแต่เสาโพด
ใกล้เอาไว้ให้แบบ
หลาย กินเขาเรียกว่าให้กันนะให้ให้กันนะหน้ากับกวาง
ให้กันนะ หน้ากับกว้างแล้วน้องอยู่ไส น้าน้องอยู่ไสเลย
แซ่บเลยปะ
ครับ
หนึ่งแบบนี้เนาะมันก็หอมไปเลยเลย
อืม เนื่องจากมัน หนึ่งจากหนึ่งดิบครับ บ่เปื่อยครับ มันได้สิได้เฮ็ดใหม่แล้ว แปลงเมนูแล้ว เสียดายครับ
สุดยอดสุดยอด อืม
โอ้เก็บ นี่ครับ หนังปลามัน แซ่บครับหนัง ใส่ท้องมัน มันสิมันหยาบๆครับผมว่า
กินข้าวเหนียวออกไปนี่ ก็อยากนอนเลย แล้ววันน้องเบียร์
อืม นอนเม่นก่อนก็ได้คุณว่า ตั้งหานาทีสิบนาที ลงไปเฮ็ดให้มันย่อยก่อนคุณบอกว่าอยู่
ไปไปเฮ็ดเวียกอยู่หน้านี่ ไปหาหมูที่นอน ลำโพงสิรับยาวเลยแบบนี้ เที่ยวน้ำ
โอ้ อันผักเปื่อยนี่เสียบกันเลย
ที่ว่าเดี๋ยวฝนตกมาตก เดี๋ยวเดี๋ยวฝนตก
เมื่อนั้นบอกให้ปูนไว้
<laughs> ฝนตกว่าบางอย่างหนึ่ง ที่แรกว่าไหนที่แรกว่าที่แรกว่า ถ้าหมู่บ้านหมู่บ้านหมู่ก่อนหมู่บ้านบ่ฝนตกแห้งขึ้นบ้านบ่
แม่น
ขึ้นบ้านบ่
แม่นแม่น
ขึ้นบ้าน โอ้ เย็นแล้ว
มันหนึ่งปลาบ่ถูกปลาเห็นไหม
แต่เทียม
ปลา อืม ว่ามันนี่นะ ตั้งหลายอยู่ดอกเนื้อมันแซ่บเลยเนื้อมันแน่นเลย
ว่ามักปลานิลแล้วปลาทับทิมแล้ว
มาแล้วกิน
โอ้แม่
ปลากระพง ครับผมครับผมมัน
รถสองร้อยแม่ แพงเกินปลากระพง
มีออเดอร์อะ
อ่ะ
มาเลยครับแม่ยาย ถ้าเสียบก็เสียบหรอก จ้างคนเคยเคยขายมากกว่านี้แต่มันหยุดก็คือ
แซ่บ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  อ๋อผักนี่ลืมผัก ผักมาแล้ว
ฮะ อันไหน
ผักมาแล้วลืมผักนี่
อันไหนโมยังส่งไม่ไปกิน
น้ำปลาไหม น้ำปลาไหม
ปลาไปซื้อเขาซื้อ แค่อยากหนึ่งไว้เดียว แม่ แม่มันไม่ให้กินจ้างค่อยทาน้องลามาเฮ็ดซอยดอกถาม
โอ้ย ไม่พอเลย
อืม ครับมันนี่บ้านบางครับมึง งานเว้นอย่างเดียว
มันบ่ได้ ว่าจะหายประมาณยี่สิบนาทียาถามหาแล้ว
อืม
แมวแล้วเหรอ สมแซ่บอยู่
อืม
สมอะ อย่างเดียว
มันหน่อย
เอาแก้วไปฝากแม่ได้ไหม
เกี่ยวบ่
เขาก็ไปแปดร้อย
ไปช่วยเราเถอะ นะลองเบิ่งของหวานมาเบิ่ง
ม่วงกับมัน โอ้คือหัวหมูม่วง
เนี่ย เอาหนึ่งไว้ยาเด้อ ของสาคู เดี๋ยวม่วงมาฝาก ไปลักมา โอ้ย ข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยเนาะ มากด้วย ผู้เฒ่ามากครับเบิ่ง ผมยังมาก
เอาแก้วไปลงหวาน ขนาดว่าไม่ยังหวาน
น่ากินเนาะ ครับ
กินบ่ปานใดเอาก็บ่หิวเลย ไม่ได้เฮ็ด
ครับ โอ้ย แม่มันฝากมาปูน
โอ้ย
มันวางให้ออเดอร์สั่งไอ้ เราต้อง ปุ่นจักเสียบบ่เสียบ บอกไปก่อนนะ ครับ ประมาณเท่าไหร่วะ บอกใครกัน
โอ้ห่อละสิบบาท คือห่อละสิบบาทยี่สิบบาทเลยสมเนื้อน่ะ
เอาเลย
ห่อละสิบบาทไป
แม่นสั่งดี หลายอยู่จ้ะ
แซ่บอยู่แซ่บแซ่บ
ถ้าราคามันเจ็ดบาทนี่สิพอดีเลยเนาะ
เอาแม่บ่เฮ็ดแม่บ่เฮ็ด โอ้ยอย่ามาถามแม่แม่บ่เฮ็ดขาย
บอก
ขายได้ขายเลย
อืม บ่เคยขายเนาะแต่ก่อนมีแต่นอนเว้นทุกมื้อก็นอนเว้นคือเก่าเนาะ สาระบ่มีครับอำลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ เพียงเพื่อแม่เพิ่นฝากบอก เดี๋ยวยังมาคุยกันทีหลังครับมัน
มาครับบัดนี้ บ่แล้ว เขาไอ้เธอคือเก่าครับผม สม แซ่บๆสม แม่เถิดครับผม แม่เถิดขายสมเด้อเดี๋ยวผมสิสั่งลงกรุงเทพ ไปฝากแม่อยู่ครับนี่ เดี๋ยวถ้าติดต่อไอ้เถิดผู้ใด อยากได้สมแซ่บๆเดี๋ยวผมสิ confirm ให้ว่าสิแซ่บส่ำใดครับผม โอเคครับนี่ผู้ใดเป็นแฟนคลับไอ้เถิดเดี๋ยวก็สนับสนุนไอ้เถิดเด้อนี่ไอ้เถิดว่าแม่เฮ็ดขายอยู่ครับ ผมสิสั่งลงกรุงเทพให้แม่กับเบี้ยอยู่ แซ่บนิ่มพอดีครับ บ่คาวบ่มีกลิ่น อืมพริก อืม ยอด ครับป่นครับ ป่นหยังก็น้อยเถิดว่าเนี่ย ป่นก็แซ่บครับ แม่กับข้าว มา สู่กินครับมื้อเช้านี้ไอ้เถิดก็เลยเอามาผีเลยก็แล้วมาจัดหนึ่งปลายครับ เอาก็ยากเวียกอยู่เฮ้ยเอาก็กินมาม่าได้สามห่อให้มื้อเช้า อยากมาเฮ้ย ส้มแซ่บอีหลีครับนี่ ถ้า ห่อมันเป็นคนละสีอันนี้ส้มหมูป่ะ น่าจะเป็นส้มหมู ถ้าแม่เธอเนี่ยเฮ็ดส้มเฮ็ดกับเนื้อ ขายแต่โดนแล้วครับ แซ่บครับ confirm เลยอ่าน confirm นะครับ ยามนี้สั่งให้มึงเป็นคนแรกเลยสั่งลงกรุงเทพครับ ไปฝากแม่หลายเลย ผู้ใด แฟนคลับไปเธอครับ ฝากให้เด้อมื้อนี้บ่แล้วกับข้าวให้เธอครับ แต่ก็ใส่บูเจ้าของกับข้าว อืม อยากก็บ่กินยาก อยาก อยากบ่กิน แซ่บอยู่แล้วอยากบ่กิน หิวข้าว ยังอยู่จ้าเบิดพอดี พอดี สั่งส้มไปฝากแม่กับเอื้อยอยู่นี่ แซ่บอยู่ เราจะถิ่มเบอร์โทรไว้ให้ครับ ใต้ล่างคลิปนี้ครับผม อืม ยอด ไปเดี๋ยวนั่นแหละครับเมื่อยเมื่อยหิวข้าว เบิดก็หมองกับคน แบบนี้ อื้อหือ ไปครับก็ได้ขายปลานะครับขายปลาดีดีครับ บ่หยุดบ่หย่อนเลย แต่ละมื้อไปส่งแต่ปลา ไปเสิร์ชขายส้มหมูวันนี้เอ้ยบ่ได้ว่าแล้วบัดนี้ ต้องเฮ็ดหยังล่ะครับแต่ละมื้อ อืมแซ่บ แซ่บคัก อะไรกินผู้เดียว เอาผู้เดียว อืม โอเคครับผม ครับสวัสดีครับ